อ่ะสวัสดีครับผมก็อยู่กับผมนะครับเงาะ Channel นะครับวันนี้เราก็อยู่กันในเกม Cabal Mobile นะครับสำหรับวันนี้นะครับผมก็จะมาแนะนำการ setting นะครับในโปรแกรม แอล ดี Player และวิธีการเปิด วี ที Mode นะครับที่หลายๆคนไม่รู้และทำกันไม่เป็นทำยังไงให้มันเปิด บอทได้ยาวๆโดยที่ไม่หลุดนะครับผมเล่นแล้วลื่นภาพสวย smooth นะครับผมดังนั้นผมจะมาสอนในคลิปนี้สำหรับ แอล ดี Player และถ้าเกิดว่าใครอยากได้ของน็อกเดี๋ยวผมจะทำให้ในคลิปหน้ายังไงก็ช่วยคอมเมนต์บอกกันใต้คลิปด้วยนะครับโอเคก่อนอื่นเลยนะครับยังไงก็ฝากไว้ด้วยแล้วกันนะครับถ้านึกถึงอุปกรณ์ gaming gear นะครับต้อง FANTECH เท่านั้นนะครับผมรับประกันสองปีเปลี่ยนชิ้นใหม่ให้เลยทันทีนะครับผมไม่ต้องซ่อมนะครับและถ้าจะเติมเกมนะครับผมเติมเกมเยอะแยะมากมายก่ายกองเลยนะครับไม่ว่าจะเป็น พับจี Genshin แอล โอ แอล นะครับอะไรก็แล้วแต่นะครับต้องเติมเกมถูกสุดในไทยนะครับผมมั่นใจได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับผมลิงก์ทั้งสองอย่างเนี่ยผมทิ้งไว้ด้านใต้แล้วนะครับโอเคเดี๋ยวเรามาเริ่มกันก่อนเลยแล้วกันนะครับผมผมจะเปิดให้ดูยังไงก่อนดีเราจะเริ่มจากในเกมก่อนหรือว่าเออเอางี้ดีกว่านะครับเดี๋ยวผมจะเปิดการตั้งค่าให้ดูจากในตัวโปรแกรมของ แอล ดี Player ก่อนดังนั้นผมขอสวิตช์หน้าต่างแป๊บหนึ่งนะครับผมมานะครับโอเคนะครับก็อันนี้นะครับผมจะเป็นหน้าต่างแบบเปิดทั้งหมดนะครับผมได้ย่อจอลงมาให้เหลือไว้ตรง pattern ข้างซ้ายล่างจอตรงนี้นะครับผมเพื่อที่ว่าจะได้เห็นว่าเวลาผมตั้ง setting นะครับผมในโปรแกรมของ แอล ดี Player ผมทำยังไงกดที่รูปเฟืองขึ้นมาเลยครับผมเริ่มแรกขึ้นมานะครับผมจะบอกให้ว่าตรงนี้นะครับผมไอ้ตรง resolution เนี่ยนะครับมันขึ้นอยู่กับคอมพิวเตอร์ของแต่ละคนด้วยนะครับว่าแต่ละคนเนี่ยเครื่องแรงแค่ไหนการ์ดจอดีแค่ไหนนะครับมีแรมเยอะแค่ไหนนะครับผมดังนั้นต้องเลือกปรับให้เข้าหรือตามแบบที่ตัวเองต้องการหรือที่ตัวเองชอบนะครับแต่เอาจริงๆอ่ะมันตามที่ตัวเองชอบไม่ได้หรอกครับมันต้องตามเครื่องหรือว่าตามสเปคของคอมมากกว่านะครับดังนั้นถ้าเกิดว่าใครคอมที่ไม่ค่อยแรงหน่อยก็แนะนำว่าให้ติ๊กไว้นะครับ หนึ่งพันสองร้อยแปดสิบคูณเจ็ดร้อยยี่สิบ นะครับผม ดี พี ไอ สองร้อยสี่สิบ ตามนี้นะครับผมหรือถ้าเกิดว่าอันนี้เนี่ยที่ผมบอกนะครับ หนึ่งพันสองร้อยแปดสิบคูณเจ็ดร้อยยี่สิบ เนี่ยนะครับคือแบบค่าปกติเลยนะครับทั่วไปชิวๆใครอยากจะได้ Windows Mode เนี่ยตั้งแบบนี้ผมคิดว่ามันโอเคที่สุดแล้วหรือจะดีดขึ้นไปเล่นแบบ หนึ่งพันเก้าร้อย ก็ได้นะครับผม หนึ่งพั พันเก้าร้อยยี่สิบ นะครับ คูณ หนึ่งพันแปดสิบ นะครับ ดี พี ไอ สองแปดศูนย์ นะครับ จะเล่นแบบเต็ม full screen ก็ได้นะครับ หรือใครชอบเล่นแบบ Windows Mode ก็แล้วแต่นะครับ แต่ที่สำคัญนะครับผมของหน้านี้เนี่ย ถ้าโดยผู้เล่นทั่วไปปกติแล้ว ที่ยังไม่ได้เปิดระบบ วี ที Mode นะครับผม หรือจะไอที่มันเขียนว่า Intel อะไรเทคโนโลยีเนี่ยนะครับผม ดังนั้นตรงเนี้ยมันจะตั้งได้แค่ core เดียวเท่านั้นนะครับ ตรงเนี้ยมันจะกำหนดตรง ซี พี ยู เนี่ยได้แค่ core เดียวเท่านั้น ทั้งนี้และทั้งนั้นเนี่ยมันขึ้นอยู่กับ ซี พี ยู ของคุณด้วยนะครับ ว่า ซี พี ยู ของคุณมีกี่ core นะครับ เปิดได้กี่ core แต่เอาง่ายๆนะครับ คุณต้องไปเปิดฟังก์ชัน วี ที ของมันก่อน แล้วถ้าเกิดว่าคุณเปิด วี ที Mode ปุ๊บเนี่ยนะครับ มันจะเป็นอะไรที่ทำให้คอมคุณเนี่ยเหมือนกับว่าปลดไปอีกระดับหนึ่งนะครับผมทำให้มันเล่นเกม ผ่านพวกโปรแกรม simulator พวกนี้ลื่นขึ้น ชัดขึ้น คมขึ้นนะครับผม ดังนั้นเดี๋ยวผมจะสอนเปิดก่อนเลยแล้วกันนะครับสำหรับคนที่ตรงนี้ระบุได้แค่หนึ่ง core นะครับ มันจะต้องทำยังไงนะครับ โอเค เดี๋ยวผมดึงโปรแกรมขึ้นมานะครับ แล้วก็เปิดตัวนี้ขึ้นมาก่อนนะครับอ่ะเข้ามาเหมือนเดิมนะครับ ดังนั้นดูให้ดีนะครับ หลังจากนี้นะครับ คือวิธีการเปิด วี ที Mode นะครับ ผมจะต้องใช้กล้องจากมือถือถ่ายให้ดูนะครับ เพื่อที่ได้เห็นว่าหน้าจอของตัวเองเป็นยังไงนะครับผมไป และอันนี้คือหน้าจอของผมนะครับผมเออหน้าจออีกจอหนึ่งนะครับ มันมีหลายจอจัด โอเค เปิดขึ้นมานะครับผม เนี่ยเห็นไหมครับ ตรงจังหวะ เดี๋ยวก่อนนะครับ ผม stop ก่อน การที่เข้ามาหน้า BIOS เนี่ย ผมคิดว่าทุกคนน่าจะเป็นนะครับ ผมจะย้อนกลับไปให้นิดนึงนะครับ คุณดูดีๆนะ เห็นไหม อันนี้คือบอร์ดของ ASUS นะ ดังนั้นผมจึงสอนได้เฉพาะของบอร์ด ASUS แต่ผมคิดว่าไม่ว่าจะเป็นบอร์ดไหนอ่ะ ทุกคนน่าจะรู้ดีอยู่ เห็นไหมครับ ตรงกลางหน้าจอข้างล่างเนี่ย มันจะมีขึ้นบอกอยู่ว่าให้คุณให้กดอะไร delete หรือว่า เอฟ สอง เพื่อที่จะเข้าโหมดหน้าตาของ BIOS นะครับ ดังนั้นพอมันขึ้นหน้าจอโลโก้ตรงนี้มาปุ๊บให้คุณกด เอฟ สอง รัวๆเลย หรือไม่คุณก็กดปุ่ม delete รัวๆ กดรัวๆรัวๆเลยไม่ต้องกลัวมันพังนะหรือไม่กลัวมันเป็นอะไรครับ กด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 รัวๆไปเรื่อยๆนะครับอ่ะพอกดปุ๊บนะครับ กดไปกดไปครับ แล้วเดี๋ยวมันจะมีไอ้จุดๆซ้ายบนขึ้นมาตรงหน้าจอนิดนึงอ่ะโอเค มาแล้วเห็นไหมครับปุ๊บนะครับ พอหน้าจอ BIOS เราเข้ามาปุ๊บเนี่ยมันก็จะอยู่ตรงนี้นะครับ ซึ่งมันก็จะบอกทุกอย่างเลยอุณหภูมิในเครื่องเท่าไหร่เป็นยังไงบ้างพัดลมทำงานกี่ตัวนู่นนี่นั่นนะครับ คุณก็ไม่ต้องสนใจครับ ลงมาดูข้างล่างตรงนี้ครับ เข้าที่คำว่า advanced นะครับผมเนี่ยทางขวาล่างหรือกดปุ่ม เอฟ เจ็ด นะครับใจเย็นๆผม stop ให้ก่อน พอเข้ามาถึงตรงนี้เสร็จแล้วถามว่าคุณจะต้องทำอย่างไรต่อนะครับ คุณเห็นคำว่า advanced กลางจอบนไหมครับอ่ะ ปึ๊บเนี่ยนะครับเอาเมาส์ขึ้นไปแล้วกดที่คำว่า Advanced ปึ้งนะครับแล้วทีนี้ stop ตรงนี้ก่อน พอกดเข้ามาที่ Advanced ปุ๊บมันจะมีฟังก์ชันให้คุณเลือกอีกนะครับเราก็เลือกหัวข้อแรกเลยครับนี่หัวข้อที่เขียนข้างบนเลยครับ ซี พี ยู นะครับเราต้องการเข้าไปปรับเกี่ยวกับ ซี พี ยู นะครับแล้วเราก็เลื่อนลงมาข้างล่างปุ๊บผม stop อีกนะครับตรงเมาส์เนี่ยที่ผมชี้อยู่เนี่ยเห็นไหมครับผมไอ้ตรง Intel ไอ้ Technology เนี่ยอันนี้แหละครับผมส่วนใหญ่แล้วทุกคนเนี่ยนะครับมันจะเป็น disable อยู่นะครับให้ไปเปลี่ยนเป็น enable นะครับผมก็คือเปิดนะครับตรงนี้เดี๋ยวผมจะรันไปปุ๊บนะครับนี่ เห็นไหมครับทางขวา นะครับมันจะอยู่ทางขวาพอผมคลิกเอาไว้แล้วเนี่ยเนี่ยปกติแล้วเนี่ยนะครับมันจะเป็นอันบนที่ผมเอาเมาส์ชี้ไว้ให้ดังนั้นให้คุณไปติ๊กเปิดก่อนนะครับและเมื่อคุณติ๊กเปิดเสร็จแล้วเนี่ยนะครับคุณก็ทำการกดปุ่ม exit ทางขวาบนนะครับ เลื่อนขึ้นไปครับปุ๊บนะครับพอกดปุ่ม exit เอ่อเอ่อเสร็จแล้วนะครับคุณก็กด save change ไปเลยครับแล้วตรงนี้เนี่ยนะครับต่อต่อไปนิดนึงจริงๆแล้วถ้าเกิดว่าเราทำการปรับแต่งใน BIOS เนี่ยตรงนี้จะต้องแจ้งเตือนว่า ครั้งนี้คุณได้ทำการปรับแต่งอะไรไปบ้างเขาก็จะแจ้งรายละเอียดบอกตรงนี้แต่ว่าผมไม่ได้ทำอะไรเพราะว่าผมทำไว้หมดแล้วนะครับดังนั้นตรงนี้เนี่ยก็กดโอเคไปได้เลยนะครับผมอ่าเรียบร้อยปุ๊บเรียบร้อยครับก็เป็นอันจบนะครับสำหรับวิธีการเปิด วี ที Mode พอมา restart ขึ้นมาใหม่ปุ๊บแล้วเนี่ยนะครับทีนี้เราก็เข้ามาที่เดิมนะครับผมขอเปิดขึ้นมา ปุ๊บนะครับก็จะเป็นหน้าจอนี้ใช่ไหมครับพอหน้าจอนี้เนี่ยนะครับผมจะแนะนำเกี่ยวกับ setting ของ แอล ดี Player แหละนะครับทีนี้นะครับก็เข้าใจแล้วนะครับว่าเปิด วี ที Mode ยังไงนะครับแค่นี้เองนะครับพอลงมาถึงตรงนี้ครับ ซี พี ยู นะครับผมสามารถปลดได้ถึงสี่ core นะครับผม เราก็เลือกเอานะครับถ้าโดยทั่วไปแล้วเนี่ยอยู่ที่ ซี พี ยู หนึ่ง core เนี่ยมันจะทำงานแบบติดติดขัดขัดติดติดขัดขัดอะไรอย่างเงี้ยนึกออกปะแบบติดขัดไปติดขัดมานู่นนี่นั่นนะครับบางทีกระตุกกระตุกแหลกๆไม่ลื่นหรือเวลาเราเปิดบอร์ดไว้ระยะเวลานานๆก็อาจจะทำให้เราหลุดได้นะครับหรือมีการสแปมจากการเปิดกล่องหรือว่าสแปมแชทในเกมนะครับโปรแกรม Simulator ก็อาจจะเอ๋อได้ในบางครั้งนะครับดังนั้นเราปลด ซี พี ยู ไปเป็นสอง core ซะนะครับทุกอย่างมันก็จะดีขึ้นแต่ปกติแล้วบางทีผมก็จะใช้สาม core เลยนะอ่ามันแล้วแต่จังหวะและเวลานะครับแล้วแต่ช่วงแต่ถ้าโดยพื้นฐานทั่วไปเนี่ยผมแนะนำว่าให้ใช้สอง core ก็พอแล้วนะครับต่อมาตรงแรมนะครับอันนี้ก็แล้วแต่อีกว่าแต่ละคนเนี่ยในเครื่องมีแรมเยอะเท่าไหร่นะครับผมยิ่งคุณปลดแรมไปไว้เยอะๆนะครับยิ่งการทำงานของมันเนี่ยก็จะดียิ่งขึ้นเรื่อยๆนะครับดังนั้นตรงนี้เนี่ยเอาจริงนะผมติ๊กเอาไว้ผมแนะนำว่าให้ติ๊กไว้แค่ สองพัน พอนะครับผม ใช้ประมาณ สองพัน ก็พอแล้ว หรือถ้าเกิดว่าใครแบบว่ากลัวมันไม่พอจริงๆ พี่กราฟิกมันพุ่งพล่าน นู่นนี่นั่นคุณก็ติ๊ก สามพัน ไปเลย แต่เอาจริงๆมันก็ มันก็เกินจำเป็น แต่ถามว่ามันช่วยได้ไหมมันก็ช่วยได้ ในกรณีที่ถ้าเกิดว่ามันมีแสงเอฟเฟกต์พุ่งพล่านเยอะเกินไป แรมตัวนี้มันก็จะช่วยพยุงทำให้ภาพเนี่ยมัน smooth และเล่นได้ดีขึ้นนะครับผมส่วนอย่างอื่นเนี่ยคุณไม่ต้องไปติ๊กอะไรมากมายเลย คุณดูตามผมก็ได้ที่ผมติ๊กเอาไว้นะครับผมเนี่ยก็จบไปครับสำหรับหน้านี้ ต่อมาหน้าต่อมานะครับ ก็ไม่ต้องทำอะไรอีกอะนะครับ ผมก็ใช้ตามปกติที่มันมีให้ใน pattern ปกติเลย ต่อมาครับหัวข้อที่สาม property นะครับ ตรงนี้นะครับก็แนะนำแล้วแต่นะครับ แต่อย่างผมเนี่ยนะครับก็เลือก frame rate ไว้ที่ เก้าสิบ นะครับ เอฟ พี เอส แต่จริงๆแล้วเนี่ยมันพุ่งไปไม่ถึงหรอกครับ เต็มที่มันก็พุ่งได้แค่ประมาณ หกสิบ นะครับผมโดยเกมทั่วไปปกติ แต่มีบางโปรแกรมที่สามารถทำได้ เช่น BlueStacks เนี่ยมันสามารถใช้โปรแกรม Boost เอฟ พี เอส ขึ้นไปให้ถึง เก้าสิบ เอฟ พี เอส ได้ แต่ใช้แค่ หกสิบ เฟรมพอแล้วครับ หกสิบ เอฟ พี เอส ก็คือลื่นสบายตาอย่างที่ผม stream ให้ดูนะครับ อย่างที่ผมเล่นให้ดูนะครับ เออตามนี้นะครับ ซึ่งมีหลายคนถามเยอะมากว่าพี่ใช้โปรแกรมอะไรเล่นทำไมภาพมันชัดจังเลยดูแบบโอ้โหเหมือนกับยิ่งกว่ายิ่งกว่า ไอ พี ซี นู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ก็ประมาณนั้นนะครับ ก็ปรับตรงนี้แหละด้วยนะครับผม แล้วตรงนี้ข้างบนเนี้ยมันจะเซตให้เราเองโดยอัตโนมัติ ASUS นะครับผมเนี่ยตรงเนี้ยมันติ๊กให้เราเอง เรามาติ๊กข้างล่างนะครับ หรือถ้าเกิดว่าเราติ๊กข้างล่างไม่ได้เนี่ยก็ให้เลือกนะครับเนี่ยมันจะเหมือนกับว่าให้เลือกยี่ห้อเออคุณก็ลองเลือกดูนะครับว่าคุณจะเอาเป็นอะไร แต่ติ๊กตรงนี้เป็น เก้าสิบ เฟรมรอไว้ก่อนเลยก็ได้นะครับผม แล้วก็ในส่วนของหัวข้อนี้ Network ผมติ๊กไว้ตามนี้ครับอืมแล้วก็ shortcut ก็เลือกเอาเลยครับ แล้วแต่คุณชอบนะครับ แล้วก็มาถึงตรงนี้ครับ ตรง game setting นะครับ ติ๊กตามผมเลยก็ได้นะครับผม เออ ผมไม่ได้ต้องอธิบายอะไรมากนะครับ ผมก็ติ๊ก full frame ไว้ก่อนเลยครับ run ไปเลย หนึ่งร้อยยี่สิบ เฟรมนะครับ ก็ใส่ไปก่อนนะครับ แล้วก็ตรงนี้เนี่ยนะครับ พวก resolution เนี่ยนะครับ ผมก็ใส่พวก สอง เค ไปเลยสำหรับคนที่มีการ์ดจอสูงกว่า จี ที เอ็กซ์ เก้าหกสิบ ไปนะครับ สามารถติ๊ก สอง เค ไปแล้วก็ติ๊ก High Def ได้เลยนะครับผม ก็มันจะทำให้ภาพดีขึ้นลื่นขึ้นนะครับผม เออ เล่นได้ดีขึ้นเพลินๆนะครับ ลองปรับดูแล้วกัน แต่อย่างผมเนี่ยผมติ๊กสุดๆๆหมดเลยนะครับผมแค่นั้นเอง และนี่ก็คือจบไปครับสำหรับวิธีการเซตนะครับผมใน แอล ดี Player นะครับผมต่อมานะครับ ยังมีอีกขั้นตอนหนึ่งและอีก step หนึ่งก็คือ ต้องเข้าไปเซตในเกมนะครับผมหลายๆคนเนี่ยมองข้ามคุณเห็นตรงของพวกนี้ไหมแต่ว่าของเนี่ยผมพูดจริงๆว่าจำเป็นต้องเปิดไว้นะครับ แต่ว่าชื่อตัวละครผู้เล่นอื่นพวกอะไรพวกนี้นะครับ คุณปิดไปเถอะครับ มันน่ารำคาญนะครับ เพราะว่าเวลาเราเล่นเนี่ย ถ้าเราเล่นกับเพื่อนเราเรา on Discord เราก็รู้อยู่แล้วเพื่อนเราตัวไหนตัวไหน แต่งตัวยังไงมันเราก็เห็นชัดๆอยู่แล้ว เราไม่จำเป็นต้องเปิดชื่อนะครับผม เพราะว่าต่อให้คุณเข้าไปใน map พี วี พี กันมันก็เป็นชื่อตัวเลขอยู่ดี น่ารำคาญ ก็ไม่ต้องมีนะครับ ก็หวดแม่งกันได้หมดแล้วนะครับผม ชื่อไม่ต้องดูครับผม ดังนั้นคุณก็ปิดพวกชื่อไปให้หมด เข้ามาครับในเกม Setting ผมจะเริ่มจากการตั้งค่าอันแรกเลยนะครับและอันบนสุดนะครับกราฟิกปกติกับ Mission War มันก็ไม่เหมือนกันแล้วแต่คุณจะตั้งบางครั้งมันจะได้แบบว่าง่ายๆสมมติคุณลง War คุณก็กดคุณปกติคุณก็กดแค่นี้นะครับผมก็ติ๊กไว้ที่ปกติแล้วกันนะครับระยะการมองเห็นเนี่ยผมบอกเลยว่าให้ติ๊กไว้ที่หนึ่งเลยนะครับผมไม่จำเป็นต้องติ๊กสี่ไม่มีความจำเป็นแสงเงานะครับเงาเนี่ยนะครับให้เอาไว้ที่หนึ่งเลยนะครับมันคือเงาที่อยู่ใต้ตัวเรานะครับว่าจะเห็นเป็นรูปคนหรือจะเห็นเป็นวงกลมๆเอาจริงๆมันไม่ต้องถึงขนาดเห็นเป็นรูปคนหรอกนะครับมันดูไปก็เท่านั้นนะครับผมก็ว่ามันไม่สวยด้วยนะครับให้ติ๊กไว้หนึ่งเลยนะครับส่วนเอฟเฟกต์เนี่ยคุณก็จากที่สองคุณเอามาเหลือหนึ่งให้หมดเลยมันไม่ใช่เหมือนกับว่าเอฟเฟกต์ในเกมอะไรอย่างนั้นนะครับเพราะว่าภาพทุกอย่างมันก็สวยปกติเหมือนเดิมแต่ถ้าคุณลองลดสามอย่างนี้ดูแล้วนะครับแล้วคุณลองดูมันจะต่างอย่างเห็นได้ชัดแต่เอฟเฟกต์มันก็ยังออกเหมือนเดิมนะครับดังนั้นลองทำดูนะครับตรงนี้นะครับสองปุ่มนี้ไม่จำเป็นต้องไปรีอะไรมามากมายบางครั้งผมก็ปิดหมดบางครั้งผมก็เปิดหมดแล้วแต่อารมณ์ตรงนี้ไม่เป็นไรครับไม่ต้องไปสนใจกับมันแล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นพวกเสียงนะครับเสียงเกมเสียงเพลงนะครับเสียงการโจมตีไม่มีอะไรมากต่อมาครับตรงแสดงตรงนี้ก็สำคัญอีกที่หนึ่งเหมือนกันนะครับผมคือผมอ่ะ ไม่ชอบอะไรที่มันเยอะแยะมากมายเนี่ยชื่อตัวละครอื่นไม่จำเป็นไม่จำเป็นต้องมีชื่อสมาชิกอาร์ตี้ก็ไม่จำเป็นต้องมีถูกป่ะเนี่ยเปิดวูวิงคนอื่นก็ไม่จำเป็นนะครับผมฟอสวิงไม่จำเป็นต้องเปิดอะของคนอื่นคนอื่นให้แม่งเห็นกากๆไปบ้างก็ดีนะครับตัวเราจะได้เท่นะครับผมเออชื่อตัวละครของฉันก็ไม่จำเป็นต้องเปิดก็ได้หรืออยากจะเปิดก็เปิดชื่อกิลอยากจะเปิดก็เปิดนะครับชื่อสมาชิกในในกิลก็เปิดแต่ปีกเราต้องเปิดนะครับเพราะปีกเราต้องเท่ไว้ก่อนปีกคนอื่นช่างแม่งปีกไปครับผมกากๆนะครับผม <laughs> ต่อมาอันล่างนะครับผมชื่อสัตว์เลี้ยงไม่ต้องเปิดครับรำคาญโลกลูกตาชื่อ monster ก็ไม่ต้องเปิดก็ได้นะครับรำคาญนะครับผมเออ แล้วแต่หรือถ้าคุณอยากจะเปิดก็ได้หรือคุณอยากจะปิดก็ได้นะครับตามสบายนะครับผมชื่อสัตว์เลี้ยงของผู้ใช้คนอื่นจำเป็นไหมล่ะของคนอื่นไม่จำเป็นต้องมองนะครับผมชื่อ เอ็น พี ซี ไม่จำเป็นต้องมองนะครับผมฉายาก็ไม่จำเป็นต้องมองอีกอะแต่ถ้าใครอยากที่ก็เปิดนะครับผมเออแถบ เอช พี ตัวละครปิดครับเนี่ยหมวกตัวละครปิดครับปิดแม่งหมดอะครับผมทุกอย่างอะนะครับอะไรที่มันรำคาญรกหูรกตาผมปิดหมดอะมันไม่จำเป็นต้องเอามาทำให้เครื่องเราเนี่ยมันหน่วงมันแหลกเออหรือว่าทำงานได้ช้าลงนะครับดังนั้นตรงนี้ผมก็ปิดหมดเลยนะครับคุณลองดูคุณปรับตามผมแล้วคุณจะลองดูคุณจะพบทางสว่างนะครับลองดูได้เลยเอาไปใช้ได้ทุกเกมนะครับผม แต่เพียงแต่ว่าวันนี้เนี่ยผมยกตัวอย่างมาเช่นในเกม Cabal ที่ผมเล่นอยู่นะตอนนี้นะครับผมก็แค่นี้เองนะครับเห็นไหมส่วนฟังก์ชันตรงนี้เนี่ยนะครับผมคงไม่ต้องบอกมันคือระบบการเซต เอ่อพวกบอทเอาง่ายๆปล่อย เอ ไอ นะครับใกล้กลางไกลอยู่จุดเดิมไม่จำกัดก็วิ่งทั้ง map นะครับถ้าอยู่จุดปัจจุบันก็ยืนอยู่อย่างนั้นนะครับมอนวิ่งเข้ามาตีมอนไม่วิ่งเข้ามาก็อยู่อย่างนั้นนะครับผมส่วนส่วนระยะใกล้ก็จะเป็นวงเล็กหน่อยเหมือนวงบีบไว้ใน พับจี อ่ะนะครับผมวงเล็กหน่อยถ้าใกล้ถ้าระยะไกลก็วงวงใหญ่หน่อยทั้งจอแม่งเลยก็ได้นะครับผมเออมันก็จะวิ่งแค่อยู่ทั้งจอเนี้ยนะครับถ้าเกินไปกว่านี้มันก็ไม่วิ่งอะไรแค่นี้นะครับมันคือกำหนดอาณาเขตหรือพื้นที่เอาไว้ส่วนตรงนี้ก็คือติ๊กการเก็บของคุณอยากต้องการให้มันเก็บตั้งแต่ทุกอย่างหรือต้องการให้มันเก็บของขาว ขึ้นไปของฟ้าขึ้นไปของเขียวของเหลืองของส้มขึ้นไป ก็แล้วแต่คุณจะติ๊กนะครับผมอย่างตอนนี้ผมฟาร์มแหวนอยู่ผมก็ให้มันติ๊กแค่ตั้งแต่ magic ขึ้นไป ถ้าเกิดว่าติ๊กของขาวหรือเก็บทั้งหมดเนี่ยของเต็มนะครับผมไม่ต้องเก็บพอดีครับเวลาของดีๆตกลงมาแค่นั้นเอง แล้วก็พวกไอเทมที่เกี่ยวข้องนะครับหรือว่าไอเทม quest เนี่ยต้องติ๊กให้เก็บตลอดนะครับห้ามเอาออกนะครับผมภารกิจ auto เนี่ยดำเนินการต่อเนี่ยก็เอาไว้ต่อนะครับบางครั้งเราคุยไม่ถูกเวลาเราคุย เอ็น พี ซี นะครับทำ quest เนี่ยเราก็กดเลยครับผมแค่นี้เองง่ายๆนะครับแล้วก็กดแม่งมันก็จะกดให้เราเองโดยที่เราไม่ต้องมานั่งตอบคำถามให้มันเยอะแยะมากมายก่ายกองนะครับผม แล้วที่สำคัญอีกจุดหนึ่งตรงนี้ครับ ลงมาครับพวกตรงนี้ระบบ stat เอ่อทุยระบบปาร์ตี้ระบบ channel อะไรพวกนี้ทุกอย่างเปิดไปตามปกตินะครับแต่ว่าตรงนี้โหมดประหยัดพลังงานเป็นจุดที่ทุกคนชอบเปิด จำไว้ว่าไอ้โหมดเนี้ยทำให้ตัวหลุดเลยครับผมลองมาแล้วกับตัวแต่ถ้าเกิดว่าใครเป็นก็ถือว่าคุณโชคดีไปแต่ผมเป็นนะครับและผมคิดว่าหลายๆคนก็เป็นผมถามน้องหลายๆคนก็เหมือนกันมันบอกว่าพี่หลุดประจำเลยหลุดประจำเลยผมก็เลยถามว่ามึงเปิดโหมดประหยัดพลังงานใช่ไหมล่ะเออมันบอกว่าใช่ นั่นแหละนะครับทุกครั้งที่เวลาเปิดโหมดพลังงานเนี่ยเวลามันประหยัดประหยัดเกินไปพอมันประหยัดเสร็จปุ๊บมันประหยัดซะจนแบบว่ามันปิดแม่งเลยนะครับผมประหยัดแบบสุดๆไปเลยก็คือปิดแม่งให้เลยนะครับก็ตามนี้นะครับส่วนนี่ครับ limit frame นะครับก็ติ๊กไปครับหกสิบเฟรมหรือไม่จำกัดก็แล้วแต่คุณส่วนใหญ่ผมจะติ๊กไว้ที่หกสิบเฟรมนะครับไม่จำเป็นให้มันพุ่งเกินหรอกครับผมบางทีมันพุ่งเกินไปมันก็ไม่ดีหน่วงเกินไปนะครับตาเราแยกได้แค่หกสิบนั่นแหละครับไม่ต้องถึงขนาดเป็นหนึ่งร้อยยี่สิบหรืออะไรอย่างนี้หรอกครับแต่ว่าถ้าปลดฟังก์ชันในตัวโปรแกรมเราก็ปลดไว้ก่อนเผื่อมันขยับขึ้นไปเกินมันก็ช่วยได้และนี่แหละครับผมก็วิธีการ ปรับแต่ง ตัว แอล ดี Player นะครับผมที่ผมใช้นะตอนนี้มันอาจจะมีตุกจึ๊กนึงหรือเปล่าบ้างแต่ว่ามันเป็นเพราะว่าบางครั้งเวลาผมเอาแบบไปกดโปรแกรมอื่นนู่นนี่นั่นนะครับมันก็เลยอาจจะมีบ้างนิดนึงและผมอัดคลิปอยู่ด้วยนะครับซึ่งมันใช้สเปคที่สูงขึ้นกว่าเดิมอีกและบางครั้งที่มีคนสุ่มสุ่มพวกสุ่มของเนี่ยเยอะๆเนี่ยนะครับผม ไอ้พวกเปิดกล่องเยอะๆเนี่ยแม่งทำให้กระตุกด้วยนะครับผมมีผลอย่างยิ่งนะครับผมโอเคนะครับดังนั้นตอนนี้ก็จบลงเพียงเท่านี้แล้วกันนะครับยังไงก็ฝากเงาะ Channel ไว้ด้วยแล้วกันนะครับถ้าชอบถูกใจยังไงอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe และกดกระดิ่งเพื่อรับชมคลิปก่อนใครสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนบ๊ายบายจ้าจุ๊บๆ